วิธีเปิดประตูแห่งการเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันสามารถทำให้คุณได้เจอปัญญาและใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยง่ายขึ้น จิตของคุณเนี่ยเขาจะมีทางเลือกที่ดีให้กับตัวเอง และแน่นอนค่ะ เมื่อคุณมีทางเลือก มันก็จะทำให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณอย่างอัศจรรย์ วิธีเปิดประตูแห่งการเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ วิธีที่หนึ่งก็คือ คุณต้องมีวินัยในแต่ละวันเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองทุกด้าน กลางปี สองพันสิบแปด แม่ตุ๊กตาแบบเปลี่ยนตัวเองขั้นสุด คิดแบบคนสำเร็จ คนสำเร็จทำอะไรทำสิ่งนั้น เขาให้ทำอะไรบ้าง อ่านหนังสือ อ่านหนังสือเนี่ยมันช่วยเรามากๆ เขียน action plan เขาให้ทำอะไรทำหมด นั่นคือจุดเริ่มต้นคือประตูบานแรกค่ะ ประตูบานแรกของตุ๊กตา ตุ๊กตาก็มีเครื่องมือให้พวกเราแล้ว นั่นก็คือแผนมหัศจรรย์ เพียงแค่คุณให้เวลาตัวเองอย่างน้อยวันละ สิบ นาทีต่อวัน เวลาที่เราจะให้จิตใต้สำนึกดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเนี่ย เราต้องทำงานผ่านจิตสำนึกก่อน คือเปลี่ยนความเชื่อ ทำให้เราเนี่ยเปิดจิตสำนึกของเรา ให้มีความเชื่อแบบคนที่ประสบความสำเร็จ ด้วยการเขียน ด้วยการอ่าน ด้วยการเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ประตูที่สองเนี่ยเป็นทางลัดอีกทางหนึ่ง นั่นก็คือการทำสมาธิ เพราะมันคือการที่ทำให้เราสงบและเข้าถึงตัวจิตใต้สำนึก ตุ๊กตาเองเป็นคนหนึ่งที่รักการทำสมาธิ แต่ไม่ได้เคร่ง ก่อนนอนเนี่ยจะทำง่ายที่สุด แล้วก็ตอนตื่นนอนก็ดีมาก เวลาที่เราทำสมาธิทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นสมาธิด้วยการภาวนา ไม่ภาวนา จับลมหายใจ ไม่จับลมหายใจ แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน ถนัดแบบไหนทำแบบนั้น และเราสามารถเข้าถึงในระดับที่เรียกว่าสงบนิ่งจนปราศจากร่างกาย มันคือการที่เรานั่งเข้าถึงตัวจิต มันเป็นความรู้สึกที่มันไม่มีข้อจำกัด มันอิสระ ถ้าย้อนกลับมาตอนที่เราไม่ได้ทำสมาธิ ตอนที่เราทำงานในแต่ละวัน แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น หน้าที่ประจำวันของเรา มันไม่สามารถทำให้เราเข้าถึงตัวจิตได้ ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนตัวเอง เราต้องเปลี่ยนในทั้งจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก แต่ละวันเรายุ่งกับภารกิจการงาน มันเข้าไม่ถึงตัวจิตค่ะ การทำสมาธิด้วยการหลับตาคือการตัดตัดโลกภายนอก ตัดการรับรู้ของสมอง คือช่วยให้สมองของเราเนี่ยทำงานน้อยลง ไม่ฟุ้งซ่าน ทีนี้การทำสมาธิเนี่ย ถ้ามันจะเข้าถึงระดับการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่เลยอะ วิธีเดียวคือคุณต้องสงบถึงขั้นเป็นฌานต้นๆน่ะ ฌานต้นๆก็คือคุณจะต้องไม่อยู่การรับรู้ของร่างกาย มันต้องใช้เวลาประสบการณ์ การฝึก แต่ตุ๊กตาบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่คุณทำได้เองในทุกๆวัน พอเวลาที่เราเข้าถึงตัวจิตคือความว่างทั้งหมด คือความไร้ขอบเขตไร้ร่างกายไร้ มันอิสระพวกเรา ต่อให้คุณนั่งครึ่งชั่วโมง ให้คุณนั่งหนึ่งชั่วโมง คุณเข้าถึงตัวจิตแบบแป๊บเดียวอะ การทำสมาธิครั้งนั้นคือแบบสงบ จิตของเรามีกำลัง ในแต่ละวันเวลาที่เราไปทำงาน มันทำให้เรากล้าที่จะตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างที่สอดคล้องกับความสำเร็จ ประตูบานที่สามก็สำคัญที่สุด เป็นศาสตร์ที่โค้ชโจและตุ๊กตานำมาบอกต่อพวกเรา จะบอกว่าง่ายกว่าการทำสมาธิก็ไม่กล้าที่จะพูดแบบนั้น สุดท้ายถ้าคุณเข้าถึงสมาธิลึกได้ มันก็คือการเชื่อมต่อกับจักรวาลมันก็คือการเชื่อมต่อเหมือนกัน ต้องเข้าสู่สมาธิลึก ต้องอาศัยเวลาประสบการณ์ต่างๆ แต่การจูนเนี่ยมันคือการที่คุณเนี่ยก้าวข้ามมิติ ก้าวกระโดดทางควอนตัมไปเลย คือทำให้คุณเนี่ยได้สัมผัสกับทั้งจิตสำนึก จิตใต้สำนึกและจิตเหนือสำนึกโค้ชโจ้เนี่ยเป็นโค้ชที่เรียนเกี่ยวกับศาสตร์จูนจิต เป็นโค้ชจูนจิต และมีประสบการณ์มาจนถึงตอนนี้ประมาณสิบปีละ เวลาที่โค้ชโจ้พาคุณจูนจิตไปเจอจิตเหนือสำนึก จิตเหนือสำนึกก็คือพระเจ้า จิตพระเจ้า จิตจักรวาล ถ้านักวิทยาศาสตร์เรียกว่าพลังอีเทอร์ นักจิตวิญญาณก็จะเรียกจิตเหนือสำนึก จิตจักรวาล แล้วแต่สะดวก หรือถ้าทางศาสตร์ตะวันออกก็จะเรียกว่าพระเจ้า เพราะงั้นพระเจ้าที่ตาพูดคือจิตเหนือสำนึกหรือจิตจักรวาล เพราะงั้นการจูนจิตคือการพาคุณเข้าสู่มิติที่ห้าและสูงกว่า หรือเราจะเรียกว่าควอนตัมก็ได้ มิติที่ห้าเนี่ยเป็นมิติที่มันมากกว่าการมองเห็นด้วยตาและมันเหนือคำบรรยาย ควอนตัมเนี่ยมันคือ energy love มันคือความรัก มันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงนั้น เวลาทันทีที่จูนจิตเข้าไปถึงเนี่ยความรักมหาศาลเนี่ยมันอาบชุ่มในจิตวิญญาณของคุณ พาคุณไปเจอบางสิ่งบางอย่างที่คุณกดดันมาทั้งชีวิต คุณเข้าใจผิดเรื่องนี้มาทั้งชีวิต เวลาที่คุณเข้าสู่มิติที่ห้าหรือมิติทางวิญญาณเนี่ยมันทำให้คุณคือความรักสลายทุกอย่าง ความรักเยียวยาทุกอย่าง และแน่นอนค่ะ หลังจากที่คุณจูนจิตไป คุณจะเกิดความเข้าใจถูกในชีวิตอย่างมหัศจรรย์ เรื่องบางเรื่องก่อนที่คุณจะรู้จักการจูนจิตเนี่ยมันยากสำหรับคุณ แต่หลังจากที่คุณออกจาก mission การจูนจิตเนี่ยมันจะง่ายสำหรับคุณ โดยที่คุณแบบเฮ้ยมันก็ยังอยู่แบบนั้นคนนี้สามีก็ยังเป็นคนเดิมภรรยาก็ยังเป็นคนเดิมครอบครัวก็เหมือนเดิม แต่คุณมองโลกใหม่ การมองโลกใหม่ของคุณคือการมองด้วยทัศนคติที่คิดบวก ที่มองโลกด้วยสายตาไม่ตัดสิน ไม่ตัดสินว่าสถานการณ์นี้เรียกว่าล้มเหลว ไม่ตัดสินว่าสถานการณ์นี้เรียกว่าทำร้าย แต่มองทะลุสถานการณ์ มองบวกว่าเหตุการณ์นี้มาเพื่อให้เราขัดเกลาตัวเอง เวลาที่คุณออกจากการจูนจิตมันทำให้คุณใจกว้างขึ้น คุณรักตัวเองมากขึ้น คุณเห็นตัวเอง คุณเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้น การที่วันนี้เรามีความเชื่อว่าเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง เราตัวน้อยตัวนิด เราใจน้อยเหลือเกิน เราทำไม่ได้หรอก ความรวยเป็นเรื่องยาก การจูนจิตมันสลายเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดเลย อย่างอัศจรรย์ค่ะ มันจะทำให้คุณเห็นคุณค่าตัวเอง มันทำให้คุณเห็นว่าเรื่องความสำเร็จเป็นเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ ต่อให้คุณเป็นใคร แต่คุณเชื่อว่าคุณจะเป็นตำนานของครอบครัว คุณก็จะเป็นสิ่งนั้นเหมือนที่ตุ๊กตาเชื่อ วันที่ตุ๊กตาเปลี่ยนแปลงตัวเองก้าวแรกของตุ๊กตาในการเปลี่ยนแปลงตัวเองตุ๊กตาไม่เหลืออะไรเลยค่ะ ชีวิตติดศูนย์คำว่าติดศูนย์นี่คือตุ๊กตาถูกริบรอนไปหมดสิ้น ผลจากการที่ตุ๊กตาถูกเหตุการณ์สถานการณ์ที่ถูกริบรอน เพราะตุ๊กตาไม่เคยเห็นคุณค่าของชีวิต ตุ๊กตาใช้แต่ชีวิตทำงาน ตุ๊กตาเห็นชีวิตเป็นเรื่องมาทีหลัง เห็นชีวิตมาหลังสุด ไม่กินข้าวทำงานหามรุ่งหามค่ำ มันทำให้ชีวิตของเรายากมากๆ แต่ตัวที่จะทำให้ชีวิตเราโคตรง่ายคือ คุณต้องกลับมาเจอชีวิตของคุณ เห็นชีวิตของคุณมีคุณค่า เห็นว่าตัวของคุณเป็น number one เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด การจูนจิตช่วยเรื่องนี้ ความรักเยียวยาสลายทุกอย่าง เพราะงั้นการจูนจิตคือการสลายอัตตาอีโก้ ตัวตนเก่าไปสู่ตัวตนใหม่ ให้คุณเป็นคนใหม่ แต่การจูนคือการพาคุณไปเจอความเข้าใจใหม่ อ้าว เป็นอย่างนี้นี่เอง อ้าว ความรักมันเป็นอย่างนี้ และแน่นอนค่ะ ชีวิตคุณก็จะเป็นคนใหม่ ความสงบความนิ่งนั้นคุณได้เจอปัญญาที่อยู่ในตัวคุณ คุณได้เจอพลังอันบริสุทธิ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวคุณ หรือพลังพระเจ้า เป็นคลื่นความรักมหาศาล ที่เราไม่สามารถที่จะพูดได้ว่ามันทำงานยังไง เวลาที่โค้ชโจ้พาคุณจูนจิต จิตของคุณเนี่ยเขาจะมีทางเลือกที่ดีให้กับตัวเอง เพราะงั้นเวลาที่คุณเจอปัญหาความท้าทาย คุณจะมีกำลังในการเลือกเส้นทางที่ดีให้ตัวเอง มันคือปัญญาที่จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อย่างง่ายๆ ก็จะทำให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณอย่างอัศจรรย์